โอ้โดนอีกแล้วครับ โอ้ยโอ้หลุด
อื มอืม
อือหือ วัดไม่อยู่ อยู่แล้ว โอ้โห เรียบร้อยครับ ปากกายกับ King Frog Giant Vibration งัดกันให้ลอยไปเลยนะ เมื่อกี้มีตกทีนึง ก็เลยลองส่งไว้ซ้ำอีกรอบ เรียบร้อยครับ ของชอบปลากายเลยนะครับ King Frog Giant Vibration ผมใช้วันนี้จะเป็นการตีสุ่มนะครับ ตีเข้าหน้าผาหินแล้วก็ ลากออกมาช้าๆ เรียบร้อย เมื่อกี้มีอาการตกทีนึงก็เลยตีซ้ำเข้าไป ตัวนี้ไม่โตนะครับ ประมาณ น่าจะมีสอง เอาล่ะ เบ็ดตัวนี้ทำมา คมมากครับ วัดนิดเดียวทะลุ เรียบร้อยครับ ปากกายกับ King Frog Giant Vibration ของคู่กันเลยครับ ฝากไว้ด้วย มาเร็วๆนี้เจอกันแน่นอนถ่ายรูปครับ ต่อไม้ กดตีขาดเลย
โอ้โห
ฟุกครับตัวนี้ <laughs> อย่าตกปุ๊บใส่เลย ผมก็นึกว่าตอไม้นะที่ได้กัดมีตึ๊บตึ๊บ แล้วก็ ไม่สู้ ปรากฏครับ King Frog Giant Vibration ครับ กับปรากฏเอาอยู่เหมือนกันนะ ฝากไว้ด้วยครับ King Frog Giant Vibration มาถ่ายรูป อืมอุ้ย โอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ดูดเข้าไปเลยครับ โอ้โห คาคอเลย ปากกาย King Frog Giant Vibration จะมีสี ดู ดูครับ เรียบร้อย ปากกายกับ King Frog Giant Vibration ไซส์นี้ครับ สามสี่ห้าประมาณนี้ นี่ครับเหยื่อ เข้าคอไปเลย โอเคฝากไว้ด้วยครับ King Frog Giant Vibration กับงานปลากาย ของคู่กันเลยครับ มาถ่ายรูป Giant Vibration คือนี้ทำการปล่อย ลงรักเลย เอาไว้เล่นกันวันหลังครับ ไซส์ยังไม่โตเท่าไหร่นะประมาณสองกิโล เล่นสนุกสนุกครับ ปากกายกับ King Frog Giant Vibration วันนี้มาตีสุ่ม เจอกันไหม ไป อ้าว แวบ ไปแล้วเรียบร้อย